สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับวันนี้ผมมีโอกาสมาที่พรรคทางเลือกใหม่ นะครับเพื่อติดตามพรรคการเมืองที่จะนำเสนอนโยบายให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณาครับส่วนหนึ่งในขณะนี้ผมขออนุญาตอ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีในหลายมาตรานะครับวันนี้หยิบยกมาตรา เจ็ดสิบสอง ครับรัฐเพิ่งดำเนินการเกี่ยวกับที่ดินวงเล็บสามครับ จัดให้มีมาตรการกระจายถือครองที่ดินเพื่อให้ประชาชนสามารถมีที่ดินทำกินได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ในมาตรา เจ็ดสิบสาม ครับรัฐเพิ่งจัดให้มีมาตรการหรือกลไกที่ช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของเกษตรกรรมอย่างมีประสิทธิภาพและเพิ่งช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากไร้ให้มีที่ดินทำกินด้วยการปฏิรูปหรือวิธีการอื่นวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่พรรคทางเลือกใหม่ นะครับเพื่อมาพูดคุยกับท่านราเชน ตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ว่าแนวนโยบายของพรรคทางเลือกใหม่เรื่องที่ดินทำกินให้แก่พี่น้องประชาชนนั้นมีนโยบายอย่างไรบ้างท่านราเชนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นโยบายเรื่องที่ดินทำกินที่ยังมีปัญหากันอยู่มากทีเดียวนโยบายของพรรคทางเลือกใหม่มีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
เอ่อพรรคทางเลือกใหม่เน้นที่จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ที่อยู่อาศัยในเรื่องของการขอสิทธิ์ที่ครอบครองเอ่อโดยเสียภาษีดอกหญ้าหรือภาษาราชการเรียกว่าพบท ภาษีบำรุงท้องถิ่นแต่ภาษาโบราณเขาเรียกว่าภาษีดอกหญ้าคนที่ถือครองพบทอยู่นั้นเนี่ยให้ไปยื่นต่อผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่เพื่อขอออกโฉนดสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยไม่เคยมีใครบอกพี่น้องประชาชนมีแต่ป่าประกาศว่าจากนี้ไปเดี๋ยวรัฐจะทำการออกโฉนดที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวบ้านที่ยังไม่มีที่ดินทำกินแต่ไม่บอกวิธีการว่าจะทำอย่างไรรัฐบอกเพียงว่าเดี๋ยวจะจัดสรรให้จะมีเจ้าหน้าที่ไปทำรังวัดไปทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ที่ไหนกี่โมง รัฐไม่เคยบอกแต่ในข้อกฎหมายปุ๊บเนี่ยซึ่งผมไปทำคดีให้กับพี่น้องชาวเพชรบุรีท่ายางก็ได้พูดคุยกับศาลปกครองศาลปกครองก็บอกวิธีการว่าให้ประชาชนที่มีเอกสารหลักฐานพบทห้าหรือภาษีดอกหญ้าภาษีเหยียบย่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับว่าให้ไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านและกำนันเพื่อขอออกโฉนดเป็นเอกสารสิทธิ์ทำกินเมื่อไปยื่นแล้วเก้าสิบวันไม่ดำเนินการสามารถฟ้องศาลได้หรือยังไม่ดำเนินการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยแต่มันจะเป็นหลักฐานเป็นเอกสารว่าเราได้ยื่นขอออกโฉนดแล้วแต่รัฐยังไม่จัดการให้นะครับอันนี้จะเป็นหลักฐานชั้นดีหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางศาลปกครองนั้นเนี่ยก็ทำให้หูตาสว่างว่าดังนั้นต้องช่วยกันกระจายนะครับใครที่ถือพบทอยู่
ครับ
แล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านบอกกำนันแจ้งเรื่องเขาว่าเราประสงค์ที่จะขอออกโฉนดที่ดินทำกิน
ครับ ครับ
เกษตรกร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ครับ ปัญหามีถือว่าแนวทางที่ท่านหัวหน้าราเชนกำลังพูดถึงนี้เนี่ยนะครับประชาชนก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีเนี่ย
ครับ
ปัญหาตรงนี้ก็ยังมีปัญหากันอยู่ ถ้าเขามีความประสงค์จะขอคำแนะนำเนี่ยมีช่องทางไหมครับ
คือนิติอาสาพรรคทางเลือกใหม่เนี่ยติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์
ครับ
นะครับ เราก็จะมีเจ้าที่ที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ และในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราดำเนินการให้ฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พันทางเลือกใหม่เอา พันทางเลือกใหม่